คาดไม่ถึงหรือว่ากระแสสังคมจะออกมาในทิศทางนี้ไม่ว่าจะออกมาอธิบายอย่างไรก็ตาม
อืม
ยังไม่รวมถึงลีลาและวิธีการที่ทั้งสองคนออกมา แถลงข่าวซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วแถลงข่าวบ่อยใช่ แล้วออกรายการบ่อยใช่
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะออกกี่สิบรายการกระแสจะไม่มีวันเปลี่ยนคุณจะไม่มีวันได้รับความเห็นใจ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องถูกผิดนะฮะแต่คุณไม่มีวันได้ความเห็นใจ
ค่ะ
ในขณะที่คุณออกมาพูดว่า ทำให้เกิดความเสื่อมเสียหรือทางอีกฝั่งซึ่งพูดชัดๆเลยก็คือคุณลูกหมีการออกมาทำแบบนี้ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต้องเสียหายแต่วงตระกูลบลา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  ในอีกด้านหนึ่งอ่ะผมไม่ได้คิดว่าการ อ่ะถ้าให้พูดนะที่จะไม่เสี่ยงผมด้วย ผมคิดว่าการที่จะ minimize ความเสื่อมเสียครั้งนี้ให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดคือการจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดผมพูดได้แค่นี้เอง ถ้าบังเอิญว่าคุณคิดว่าความเสื่อมเสียแก่วงตระกูลเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด วิธีการที่จะทำให้เสื่อมเสียน้อยที่สุดคือจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดคือคืน คืนมากคืนน้อยคืนด้วยเงื่อนไขอะไรไม่รู้แต่ต้องคืน แต่ณตอนนี้ทุกการเคลื่อนไหวของทางฝั่งคุณปูกับคุณหารออกมาคำถามเกือบสุดท้ายของทุกการแถลงข่าวที่สื่อมวลชนและประชาชนรอฟังคือจะคืนเมื่อไหร่จะคืนกี่โมงแต่คำตอบคือยัง
อั๋น ภูวนาทออกความเห็นปมปู มัณฑนาปัญหาอยู่ที่ตรงไหน เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปู มัณฑนาอดีตนางเอกดังพร้อมหาญหิมะทองคำ สามีและนายประมาณ เรืองวัฒนวณิชทนายความแถลงเปิดใจขอพูดความจริงเรื่องหนี้สินทั้งหมด และแจ้งเรื่องความเข้าใจผิดกับสามีบางช่วงของการแถลงข่าว ปูได้เผยว่าไม่ได้ถังแตกปูเป็นสะใภ้ตระกูลหิมะทองคำ ขอโทษตระกูลหิมะทองคำด้วยที่เป็นสะใภ้แล้วทำให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ล่าสุดพิธีกรชื่อดังอั๋น ภูวนาทได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าลงรูปตัวเองทำงานเก็บไว้เผื่อต้องใช้งานแล้วหาไม่เจอ ควรยกหางตากระดกคิ้วบิ้วจมูก ทุบกรามดามคางหรือยัง สารพัดโรงพยาบาลไทยเกาหลีก็ชวนกันเหลือเกิน จะปรึกษาหมอพรทิพย์ก็เกรงใจ #อั๋น ภูวนาท